เดี๋ยวก็จมน้ำเดี๋ยวก็ตกน้ำ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
จะไปไหนกัน
เรากำลังล้างตัวก่อนเราจะไปเล่น
ไป
wibit แล้ว
ใช่
จะไปเอาชูชีพก่อน
อ้าวเราไม่ปิดนะ ไป
เราหายใจไม่ออกแน่ คือต้องใส่ครับเพราะว่าเราอ่ะเล่นกันแล้วร้อยแก้วหล่นลงไปมันเกาะกันมันลึกมากตรงตรงส่วนปลายของ wibit เลยต้องให้ร้อยแก้วใส่ก่อนความปลอดภัยสำคัญมาก wibit ที่นี่ร้อยแก้วเคยเล่นแล้วใช่ไหม วันนี้เราจะทำเวลากันว่ายังไงบ้างร้อยแก้ว
ไม่ถึงนาทีหนูก็ตั้งถึง
วันนี้เห็นคนเล่นใน TikTok เขาทำได้เท่าไหร่นะอ้อเขาไม่ถึงหนึ่งนาทีใช่ป่ะเดี๋ยวจะ
เฮ้ยถึง
นาทีกว่ามั้งแต่เราจะลบสถิติเลย ไหวไหม รอรอด้วยนะ ร้อยแก้วรอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย ร้อยแก้วรอก่อน ตรงนี้ไม่รอด ฮุบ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  ตรงนี้ปลาก็ตก
ฟ้าไปอย่างนั้นไปเลยถึงไปอย่างนี้
ไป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 
มา
อ้าว แล้วใครถือกล้องให้เนี่ย สุดยอด โอ้โหน้ำกระจาย มาแม่นั่นนะ โอ้โห
ตอนแรกที่หนูมาหนูไม่ได้ใส่ชูชีพ และหนูเวลาหนูไม่ใส่ชูชีพหนูขึ้นได้หนูขึ้นเองได้หนูมุดได้นะแล้วหนูผลักตัวเองขึ้น
อ๋อ
อ๋อ ไปลองดูไหม
ได้แต่ต้องให้อยู่ในสายตาป้านะเพราะป้าต้องคอยดูแลถ้าไม่มีก็ได้
ตอนนั้นไปอยู่นู่นหนูมาอยู่ตรงนี้
ไม่ได้อันตรายเพราะมันลึกมาก
ถ้าไม่ถ้าหนูจะไม่ใส่ชูชีพอะหนูต้องอยู่ในสายตาแม่กับป๊าป๊าตลอดเวลา
ใช่
โอเค
แต่ทุกอย่างก็คือความ safe นะครับอยากให้มีไว้เดี๋ยวที่ไปวางข้างบนนู่น
อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวไปตาม
เอาละครับร้อยแก้วก็จะฉายเดี่ยวไปแล้วครับ
โอเคปะ
ร้อยแก้วเริ่มได้ทุกตรง เดี๋ยวเราจะไปเล่น wibit กันต่อ ยอด
ไปอย่างนี้ไม่สนุก
เออพี่ ตอนนี้คือเราเรา เราเกินขีดจำกัดของมันแล้ว เราต้องเต็มที่กับมันเราต้องสุดเหวี่ยงกับมันไปเลยนี่ก็ไม่ได้เคยห้ามกันเลยนะเจอกันยังไงก็ไม่เคยห้ามไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว อ่าคุณพ่อยังครับ คุณพ่อได้ยังครับ เล่นแล้วเหรอ ล่วง เอาอย่าไปยอมดิฮะ ของแบบนี้เอาขึ้นไปลูก นี่ สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเสียวไม่ต้องเสียว
ไม่ต้องเสียวอย่างมากก็แค่จมน้ำนั่นแหละหยุดหยุดรอก่อนรอก่อน ไป ลุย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  ลุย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 เยี่ยมให้รอรอได้กล้องไม่ทันเห็นไหมนะว่ายไม่ทัน
เนี่ยดูอย่างพี่ลอย
ยาวไว้ยาวไว้นั่นไง ไป โอเครอรอรอ รอก่อนบอยไม่ทัน เต้นรอเต้นรอลุงกินเต้นรอเร็ว เรียบร้อยได้ชูชีพไปแล้วครับ แล้วแก้วไป เดี๋ยวก็จมน้ำเดี๋ยวก็ตกน้ำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหว่ายไม่รอป้อเลย ไป ไปไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป หักไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเออหนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ย สุดยอด หลบยังไงอะอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวป้าไปฝั่งนู้นก็ได้ ไป เฮ้ยเราไม่ทั ร้อยแก้วเราไม่ทัน